มีเรื่องจะต้องไปช้อปปิ้งเยอะเลย อันนี้เอามานำเสนอก่อนดูดิน่ารักเห็นไหม
คืออะไรแล้วเฮียย้ายอยู่ตรงนี้นานยังครับ
เกือบ30 ปี
เกือบ30 ปีแล้วแต่ร้านนี้เปิดมา75 ปีแล้วโอ้โห
เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมากินร้านนี้กันเนอะแต่กล้องส่งไลน์มาให้พี่ก้อยนะคะเขาจะอยู่ในซอยสุขุมวิท 20 เนอะ แล้วตามข้อมูลที่เราไปหาจากในอินเทอร์เน็ตมาเนี่ยเขาบอกว่าร้านนี้เขาเป็นร้านกุ๊กช็อปจะเป็นร้านอาหารจีนไหหลำที่เชฟหรือเจ้าของเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตกุ๊กช็อปของบ้านหรือสถานทูตฝรั่งมาก่อน
ตอนนี้เราก็มาอยู่ในซอย
20 ค่ะ
20เหรอโอ้โชคดีมากมีที่จอดวันนี้
ซอย ใช่แต่ว่าเราเข้ามาจากด้านหลังผ่านโรงเรียนสายน้ำผึ้งสายน้ำทิพย์มาแล้วก็หาที่จอดรถตามไหล่ทางได้เลย นี่เลยนี่เลยถึงร้านแล้ว
มีคนจองกี่คนนะครับ
ผมมากันสองคน
สองค่ะ
สองคนข้างในเลยครับว่า
ได้ได้ครับ
ชื่อร้านท่องหลีก้อยขออนุญาตถ่ายวิดีโอบนโต๊ะกันนะคะเฮียค่ะ
เอาตามสบายเลยครับ ตามสบาย
ค่ะ
นั่งเลยครับ
ได้ค่ะ เอาไหนคะ
เอาอันนี้เลยครับ
เอานี้เหรอคะคลาสสิกนะ เก้าอี้คลาสสิกมากเลย ตอนนี้เราก็มานั่งกันในโต๊ะแล้วนะ โต๊ะคลาสสิกมากเลยร้านก็น่ารักเนอะคือดูมีความเป็นแบบ เก่าๆอะทำอะไร
ไม่ให้ดูนี่คือร้านเขาบอกเขามีอาหารแนะนำเป็นชุด5
เมนู
ดาว
อ๋อแปลว่าอะไรชุด5
อ๋อไม่ต้องคิดมาก
ดาว
ก็ชุดเขาคงได้5 ดาว
ห้าดาวก็มีไก่ทอดหมูกะปิตับทอดหมี่กรอบ
ค่ะ
ยำเห็ด
อ๋อคืออาหารแนะนำใช่ไหมครับ
ค่ะเดี๋ยวพี่สั่งนะคะสวัสดีค่ะ
เอาไก่ทอดไหหลำนะครับ
ค่ะไก่ทอดไห
ค่ะมีอะไรแนะนำได้นะคะ
ค่ะได้
แล้วก็เนี่ยเขามี5 ดาวของเขาแล้ว
ก็จะเป็นพวก
อ่าได้
ผัดพริกไทยดำผัดพริกเครื่องแกงผัดเขียวหวานอะไรพวกเนี้ยค่ะ
แล้วก็ดูเลย ค่ะ
เออแล้วก็เอาผัดเขียวหวานหมู
เขียวหวานหมู
ครับ แล้วก็ สลัดเนื้อ
สลัดเนื้อค่ะเป็นน้ำข้นน้ำใสดีคะ
ครับ หมายถึงน้ำสลัดเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
น้ำข้นค่ะก้อยชอบกินน้ำข้น
น้ำข้นน้ำข้น
ไก่ทอด
ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วก็
หมี่กรอบโอ้โห
ไข่เวียดนามนี่คืออะไรอะครับ
เป็นไข่เจียวใส่หมูสับใส่พริกใส่ใบกะเพรา
แล้วทานที่นี่ อ๋อนี่ครับ
อ๋อ
ผมมันตำนานร้าน75 ปีแล้ว
อ๋อเปิดมา75 ปีแล้ว
แต่มันย้ายมาสามที่
อืม
ย้ายมาสามที่
ทำไมมาอยู่ตรงเนี้ยเฮียเพราะว่ามันน่าจะอยู่ทางโซนพระนครอะไรมากกว่านะ
อุ้ย โซนพระนครเดี๋ยวนี้มัน ลำบากโซนสุขุมวิทมันคนมีเงินมีสตังค์
อ๋อ
โซนพระนครมันรุ่น เก่ารุ่นพวกนั้นล้มหายตายจาก
อืมแล้วเฮียย้ายอยู่ตรงนี้นานยังครับ
เกือบ30 ปี
เกือบ30 ปีแล้วแต่ร้านนี้เปิดมา75 ปีแล้ว
ครับ
โอ้โห อ่ะนี่เขาเอาข้าวมาให้แล้วนะกินให้หมด
ค่อยกินในนี้เลยไม่ได้เหรอขอตะเกียบคู่หนึ่ง
กินหมดแล้วมันเยอะนะใช่
ไม่ได้เหรอโอ้อยากกินอย่างเงี้ยคือชอบอ่ะ เมื่อกี้ตอนสั่งแกบอกว่าจะเอาเป็นจานหรือเป็นชามใช่ป่ะ
อืม
แล้วตากล้องบอกเอาเป็นชามอ่ะ อันนี้เหลือของตากล้องนะคะ อ่ะอยากจะบอกว่าหน้าตาน่ากินมากเลยมันน่ากินด้วยความรู้สึกของเราอ่ะที่เราคุ้นเคยกับอาหารเมนูประเภทนี้เนอะว่าไหมมันก็เลยน่ากินไปหมดเลยอ่ะแล้วก็จานที่เราอยากกินมากๆเลยก็คือเนี่ยมีกรอบหมูสับอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอาเป็นว่าน่ากินหมดเลยกินอันนี้ก่อนดีกว่านะ เพราะว่าก้อยกลัวมันไม่กรอบเนอะดูดิเขาก็จะใส่พริกเขียวพริกแดงมาให้ แล้วก็ซอยกระเทียมดองมามันเป็นหมี่กรอบแบบโบราณเลยเนอะก้อยว่า โหน้ำลายสออ่ะน้ำลายแตกเลยค่ะดูดิ เขาทำเอง เขาบอกว่าเป็นเมนูอีกเมนูนึงที่ต้องกิน ดูกุ้งแห้งเขาเลย ตากล้อง มันจะใหญ่ไปไหน อร่อยมากเลย มันไม่ใช่กุ้งแห้งมั้ง คือมันน่าจะเป็นกุ้งเสียบปะ ประมาณนั้นอะ
เดี๋ยวดูดิ มองไม่เห็น
แล้วเสียใจด้วยนะอ้าวมี ไม่หรอก ใส่มาไม่ได้เยอะแต่รสชาติมันก็จะแบบ เค็มๆหวานๆอ่ะแต่มีกรอบอร่อยคือแบบกรอบๆเลยนะคะ
เขาให้มะนาวมาลองบีบมะนาวเลยกัน
ใช่ใช่แต่เวลาก้อยกินหมี่กรอบอ่ะคือก้อยมักจะชอบกินแบบไม่คลุกรวมกันนะก้อยชอบแยกๆแล้วก็หยิบผักหยิบอะไรกินอย่างเงี้ยแต่ตัวหมี่กรอบตะกี้เนี้ยที่ลองชิมตอนก้อนแรกอ่ะจะเค็มๆหวานๆแล้วก็ค่อนข้างกรอบเลยแล้วเส้นหมี่เขาก็จะละเอียดละเอียดอะเส้น มะนาวน้อยน้ำน้อยมากขออนุญาตใช้มือได้ไหมคะเพราะรู้สึกว่าแบบจะได้หยิบผักหยิบอะไรกินได้ง่ายๆ
น้ำเปล่า น้ำแข็งใสแล้วก็น้ำมะพร้าว
หอมมะนาว อร่อยจัง ช้อนนี้มันจะติดกระเทียมดองมาด้วย ถ้าจะบอกว่าไม่หวานก็ไม่ได้เพราะว่า character ของอาหารมันหวานแต่มันหวานกำลังดีให้ตากล้องลองกินดู ก็ชอบความหอมมะนาวเวลาบีบลงไปอ่ะแล้วชอบความหวานของไอตัวหมี่กรอบที่มันมาพร้อมความกรอบอ่ะ ให้ตากล้องลองดูค่ะ เป็นยังไงบ้างเหมือนหมี่กรอบที่ชอบซื้อกินแบบสำเร็จรูปในซูเปอร์มาร์เก็ตไหม
คล้ายๆนะเพียงแต่อันนี้มันจะมีผักสดมีอะไรแบบเพิ่มมาให้
แล้วก็หอมมะนาวที่บีบลงไปตะกี้เนี่ยเนาะ
อืม อมเปรี้ยวอมหวาน
แต่ก็รู้สึกว่ามันจะต่างจากที่เราไปซื้อแบบสำเร็จรูปเป็นกล่องอะที่เขาแพ็คไว้อะตรงที่ว่าเส้นหมี่เขามันจะมีความนุ่มละมุนกว่ามันจะไม่กระด้าง ถ้าถามนะ
นี่สมัยก่อนตอนเด็กๆอ่ะใครอยู่โรงเรียนประจำอ่ะ
ต้องได้กิน
ต้องเป็นเมนูนี้เป็นเมนูเปิดเป็นเมนูโปรดของเด็กโรงเรียนประจำ
เราชอบไหมเด็กๆชอบไหมคะ
คือมาแย่งกันกินใหญ่เลยนะ
<laughs> เรามักจะทำน้อยด้วยใช่ไหม
เดี๋ยวเราย้ายมาที่อันนี้แล้วกันไก่ทอดไหหลำอันนี้ที่เขาให้มาเนี่ยที่เห็นอย่างเงี้ยตอนแรกไม่คิดว่าเขาจะให้มาอย่างนี้ นี่ตวงนะ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว ในราคาที่เขาเขียนไว้นี่คือหนึ่งตัวนะมองผ่านๆตาคล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่นะ
คล้ายๆไหม
คล้ายๆเพียงแต่ว่าไม่ได้มีหอมเจียวอ่ะ
ทีนี้เราต้องรีบกินไหมว่างั้นมันจะไม่กรอบนอกนุ่มในใช่ไหม
เนื้อสัมผัสแบบมีความคล้ายๆไก่ทอดหาดใหญ่นะก็คือหนังบางกรอบทอดมาแบบไก่ร่อนๆน่ะ เนื้อไก่นุ่มเลยแต่ว่าซอสอ่ะที่เขาหมักอ่ะไม่ใช่เป็นซอสแบบคนจีน
กรอบไหมผิวมันอะ เพราะว่าดูมันนะน่าจะกรอบเนอะ
หนัง หนังกรอบเลย
เออ
ก็ลองกิน
เอออันไหนดี
กินสะโพกเลย
เอาไหนล่ะ กำลังเลือกอยู่ว่าอยากกินส่วนไหนเอานี้เนอะลองดูนะคะเพราะว่ามันจะมีทั้งหนังทั้งเนื้อเลยนะ นี่ดูนี่นะ คล้ายๆ ความรู้สึกก้อยอะคล้ายๆไก่ไหว้เจ้าเหมือนกัน
กินมันอะกินมันอะ
อืมใช่เลย
กินมันแต่ character ที่มันแบบที่มันผิวมันร่อนๆอย่างเงี้ย
อืม อืม
เหมือนไก่ทอดหาดใหญ่สมัยก่อนอะสมัยก่อนนะไก่ทอดหาดใหญ่อะมันจะไม่อวบอย่างนี้นะสมัยก่อน
อืม
เดี๋ยวนี้รู้สึกว่าทำไมมันดูอวบจัง
เขาเลี้ยงดีมั้งเป็นฟาร์มหรือเปล่าใช่ไหมแต่อันนี้เหมือนตอนเรากินไก่ไหว้เจ้าของที่บ้านประมาณนี้เขาจะให้น้ำจิ้มมาด้วยเนาะ เราลองดู เพราะว่ามันเป็นน้ำจิ้มไก่ปกตินี่แหละเนาะใช่ไหมดูจากทรงมันแล้ว
ตับทอดกระเทียมพริกไทย
เขาสั่งตับทอดกระเทียมอะเขาอยากกินอะ
เอาอันนี้ให้หมดก่อน <laughs> อันนี้ก็จะไม่หมดเลยเนี่ยอยู่ตรงหน้า
ทุกครั้งที่กินไก่อย่างเงี้ยก็จะนึกถึงหนังจอมยุทธ จีนอะ แล้วเวลาเราเห็นอย่างนั้นทีไรเราจะอยากกินทุกทีเลย แล้วไก่แถวบ้านเรามันก็จะมีแค่ไก่ย่าง5 ดาว เป็นปะ
อืม
เราก็จะเติบโตมากับไก่ย่าง5 ดาว
กินไปกินมาแล้วมันเหมือนมีผสมซอสแบบผสมเกลือในตัวไก่อ่ะ
อืมเพราะว่ามีอยู่แล้วพี่ๆคนไหนที่กลัวเค็มอ่ะอันนี้คือทำกำลังดีค่ะคือไม่เค็มมาก ร่อนดีนะ
เออร่อนมากเลยอ่ะ
ทำไมร่อนจังเลยอ่ะ
อืม
มันไม่เค็มดีตรงนี้มันไม่เค็ม กินเล่นได้ไม่ต้องกินกับข้าว เขาต้องควบคุมอุณหภูมิในการทอด อยู่นะค่อยว่ามันถึงร่อนแล้วก็ได้ความนุ่มแล้วก็กรอบขนาดนี้เนอะ ถือว่าโอเคเลยค่ะ ขออันนี้ก่อนจริงๆมันมาเป็นแผ่นๆนะเมื่อกี้พี่ก้อยไปแบบไปเขี่ยมันอยากรู้ว่าไส้ข้างในมันเป็นอะไรนี่เนื้อเหรอไม่ใช่หมูเหรอ
ใช่ใช่เนื้อ
ก้อยเข้าใจว่าเป็นหมูสับปลาเค็มนะจริงๆน้ำสลัดเขาตอนแรกมันมามันเป็นก้อนๆแบบฟูๆเลยนะแต่มันละลายอากาศมันร้อน เขาตีน้ำสลัดเอง
อยู่แล้วแหละ
คือน้ำสลัดอันนี้พอกินแล้วนึกถึงตอนสมัยก่อนอ่ะเขาจะมีพวกกลุ่มแม่บ้านอ่ะ ในแถวแถวบ้านอ่ะเขาจะมารวมตัวกันตีน้ำสลัดแล้วทำกินกันอ่ะ รสชาติรสมือเหมือนแม่ๆสมัยก่อนเลยค่ะประมาณอย่างนั้นเลย ตัวเนื้อข้างในกรอบๆข้างในนุ่มๆข้างนอกกรอบๆประมาณคล้ายๆกินหมูสับปั้นนั่นแหละหมูก้อนปั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออคล้ายหมูก้อนนะ
อืม
แต่เป็นเนื้อนะ
แล้วดีอย่างก้อยชอบตรงที่เขาไม่ทำเค็มมากน้ำสลัดอร่อยอ่ะรสเปรี้ยวๆเค็มๆหวานๆอร่อยเลยรู้เลยว่าเป็น homemade อ่ะคือปรุงแบบ ไม่ได้ไปรับมาจากขวดอะไรอย่างนั้นน่ะแต่ระดับนี้เขาก็ต้องทำเองอยู่แล้วใช่ไหมคะอืม
ทำซอสเองหมดอะ
อืมคือน้ำสลัดอร่อยมาก อยากซื้อกลับ <laughs> อืม แต่อย่างเงี้ย มันจะเสียง่ายเพราะเขาน่าจะไม่ใส่สารกันบูดหรืออะไรอย่างนั้นหรอกเนอะเขาจะตีสดเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจวันต่อวันอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้ตากล้องลองกินนะคะ
อืม ไม่ธรรมดาแบบปกติที่ไปกินร้านไหหลำที่อื่นนะ
อืม
ที่เราเคยไปกินนะไม่ใช่ทุกที่นะเขาจะเป็นเหมือนเป็นเนื้อเป็นชิ้นนะเป็นเนื้อทุบอะเป็นชิ้นแล้วเอาไปเหมือนไปทอดแบบไปย่างคล้ายๆสเต็กอะตอนนี้ทำเป็นเนื้อเป็นเนื้อสับอะ
เนื้อบด
เนื้อสับมันไม่ถึงหมดนะสับกับสับไปเลย
อืมปกติจะเป็นสลัดเนื้อสัน
อืม
คือสลัดเนื้อสันที่เอาไป ทำแล้วแบบเหมือนหั่นน่ะใช้หั่นสไลด์เป็นชิ้นๆมาอันนี้จะเป็นเนื้อสับแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนคล้ายๆหมูปั้นทอด
อืม แต่กลิ่นเนื้อเลยกลิ่นเนื้อผสมกับซอสแบบซอสคนจีนนะ
อืมแต่จานนี้รสชาติมันจะไปออกที่ตัวน้ำสลัดเนอะใช่ไหม เพราะว่าทำรสเนื้อปรุงมาไม่ได้เค็มมาก
อืม ก็เนื้อออกแบบออกเค็มนะสลัดเปรี้ยวอมหวานนะก็ครบรสเลย
ค่ะ อืม ลองกินผักยังตะก้องหวานไปไหมน้ำสลัดสำหรับ
ไม่นะ
ผู้ชาย
ไม่นะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานอร่อยดี
อืมกำลังดีนะอืม
อืม อยากได้ขนมปังเลยอะ
อืมอืม
ธรรมดาต้องมีขนมปังกะโหลกกินนะอย่างเงี้ย
อืม
ลองกินอันนี้ต่อไหม
เลยให้ตากล้องต่อเลยตกลงคืออะไร
ไข่ เจียวเวียดนาม
ไข่เจียวเวียดนามอ่ะยกไปยกไป ตากล้องชอบไข่เจียวให้ตากล้องเปิด
อืมถ้ามองด้วยตาเปล่าอะคล้ายๆไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบแต่ว่า
อ๋อนี่คือกะเพรา
ใช่
อ๋อชื่อมันอย่างนั้นใช่ไหม
คล้ายๆไม่ใช่เขาใช้ชื่อว่าไข่เจียวเวียดนามแต่ว่าเวลามองเนี่ยเหมือนแบบคล้ายๆไข่เยี่ยวม้ากะเพรากรอบเพราะมันมีกะเพราราดๆไปอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ลองกินเปล่าๆดูกัน ไข่เจียวรู้สึกเหมือนจะมีหมูสับด้วยอยู่ข้างในอะ
อืม อืม
เฮ้ยกินกับข้าวน่าจะอร่อยเนาะ
เอานี้เอาน้ำจิ้มไก่ราดเข้าไปด้วยเหรอคะ
น้ำจิ้มไก่น้ำจิ้ม ซอสพริก
ซอสพริกเหรอคะ
อืม
อ๋อ อ่ะลองดูสิ
เขาให้ซอสพริกมาด้วย
กินกับข้าวเป็นไง
อืม อร่อย
อร่อย
เมนูมันต้องการการจิ้มอ่ะ
อ๋อเอาตัวไข่มันเองมันเหมือนรสมันไม่ได้เข้มข้น
อืม
เออ
รสแบบบางๆรสกลางๆมันจะมีกลิ่นกะเพราอะมากกว่ากลิ่นแบบไข่ที่เจียวกับหมูสับอะ
รสกลางๆ อืม อ๋อใส่เป็น character ของเขาเลยนะ
อืม
เออเขาบอกเลยใช่ไหมว่าเป็นไข่เจียวเวียดนาม
เขาเขียนมาในเมนู
อ๋ออ๋อ
เขาได้ซอสพริกแล้วมันมีความหวานขึ้น
อืมเดี๋ยวเราเก็บไว้กินกับแกงเขียวหวานด้วยเอาเลยไหม
อืม
เมนูโปรดของก้อยเลยนะแกงเขียวหวานนะขอเปิดเลยขอเปิดเดี๋ยวขยับก่อน
ดูสิ อันนี้มันคือผัดแกงเขียวหวานนะไม่ใช่แกงเขียวหวาน
แล้วเป็นหมูหรือไก่คะ
หมู
อ๋อเป็นหมูเหรอคะ ขอชิมเนื้อหมูก่อน ว่ามันจะ มีความนุ่มแค่ไหน น่าจะผ่านการหมักหมูมาป่ะหรือเลือกส่วนที่มันแบบมันนุ่มอ่ะคือเป็นหมูที่ไม่เหนียวและไม่กระด้างแล้วก็เขาจะใส่องค์ประกอบมาตามสไตล์แกงเขียวหวานเลยหน่อไม้มีใบมะกรูดแต่เขามีอันนี้ด้วยนะถั่วฝักยาวค่ะซึ่งเราไม่ค่อยได้เห็นถั่วฝักยาวอย่างนี้ในแกงเขียวหวานบ่อยๆนะใช่ไหม
ใช่
อืม ชอบนะ ชอบแล้วมันไม่แห้งเกินอ่ะแต่มันไม่ได้ฉ่ำเกิน มันจะเป็นความขลุกขลิกอ่ะ อืม ให้ตากล้องลองดู
เดี๋ยวชิมเปล่าๆดูก่อน
ลองดูก่อนว่ารสมันเค็มแค่ไหน เค็มเกินไหมสำหรับตากล้อง
อืม ไม่เผ็ดเลย
ไม่เผ็ดใช่ไหม
อ้าว
มันเผ็ดจากไอ้พริกแดงอะไรนิดๆหน่อยๆอ่ะ
คือกินเล่นได้เลย
ใช้คำว่านัวได้ไหม
แต่ แต่เป็นสไตล์แบบเหมือนพวกแกงแบบแกงเขียวหวานแกงกะหรี่ทางเยาวราชอ่ะ
ค่ะ
ที่กินกับกุนเชียงอ่ะ
ค่ะ
คือกินเล่นได้เลยอ่ะ
เออ ไม่ขมด้วยนะแกงเขียวหวานไม่ขม
อืม
อืมก้อยไม่แน่ใจว่าเขาทำกระทะต่อกระทะป่ะเนอะน่าจะอยากกระทะต่อกระทะเนอะ มันไม่ได้ทำเป็นถาดๆตักไว้หรอกเนอะเพราะเขาก็ใช้เวลาอยู่ อืม
เขาทำทีละอย่างแล้วเขาไม่ทำเก็บไว้หรอกเดี๋ยวไม่มีคนสั่ง
ใช่จริงไม่ได้ร้านข้าวแกงไงอืมเรารู้สึกแบบกินแกงเขียวหวานที่ใส่ถั่วฝักยาวแล้วเป็นไงได้อยู่นะ
อืม สมัยก่อนนะแกงอ่ะ
อืม
เขาใส่นะแบบมันจะมีอะตามต่างจังหวัดอ่ะที่ใส่ถั่วฝักยาว
อืม
ใส่ข้าวโพดอ่อนอะไรประมาณอย่างนั้น
อืม ข้าวโพดอ่อนด้วยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่เคยเจออยากกินเลย
เพราะเราเป็นคนจันทร์ใช่ไหม
ใช่
แกงเขียวหวานบ้านเราอ่ะใส่ฟัก
แกงเขียวหวานจันทร์ใส่ฟัก
สมัยก่อนอ่ะใส่ฟักแบบคือกินฟักแบบในแกงเขียวหวานอ่ะจนแบบจนชินเลยอะ
อืม เออ ค่ะ
แล้วมากรุงเทพแบบก็สงสัยว่าทำไมไม่ทำกัน
เออ เออ
จนวันหนึ่งได้ไปเยาวราชอ่ะถึงรู้ว่าอ๋อมันเป็นแกงเขียวหวานสไตล์คนจีน
อ๋อไม่ใช่แกงเขียวหวานที่ใส่มะเขือใส่หน่อไม้อะไรอย่างนั้นเออเออ
อืม อืม อ่ะเดี๋ยวลองจานสุดท้ายเลยแล้วกัน
อ่ะอันนี้อะไรอะคะ
อันนี้หมูผัดกะปิไข่
ตากล้องยกมาใกล้ๆให้ดูหน่อยเพราะว่ามองไม่เห็นมันดำมากเลยเนี่ยเออเนี่ยให้ตากล้องยกมาให้นะคะมาดูกันนะหน้าตาเขาประมาณอย่างนี้ดำ
อ่า เป็นผัดกะปิที่ใส่ตะไคร้แล้วก็มีแต่งจานด้วย มะเขือเทศกับแตงกวา
จะเข้ากันไหม
เข้าใจว่าไอ้นี่คือของแต่งนะแตงกวาคงไม่ได้ลงไปผัดหรอกเพราะว่าแตงกวากลิ่นมันแรงนะ
ก้อยว่าเขาอาจจะมีจุดประสงค์ลดความร้อนแรงลงด้วยไง
ออกหวาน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 เค็มๆออกหวานมากกว่าเค็ม
หวาน หอมกะปิไหม
หอมหอม
มันเหมือน กะปิทางใต้ไหมอาหารใต้อะค่ะ
ไม่เหมือนนะไม่เหมือนผัดกะปิทางใต้นะ คือแบบแทบไม่มีรสเผ็ดเลย
เหรอ
อ่า
อ๋อ
อืมแต่ว่าดีอย่างหนึ่งคือมันจะมีกลิ่นแบบสมุนไพรของตะไคร้อะตอนกินอะ
อืม อืม
แล้วก็ไอเนี้ยตอนแรกเนี่ยก็ใส่มาแต่งจานไปอย่างนั้นอะ
อืม
แต่พอกินแล้วมันก็อร่อยอยู่นะมันจะ
ได้ประโยชน์ใช่ไหม
มีความกรอบๆอะ
เออ feel ได้ใช่ไหม
อืม
ไม่ได้รู้สึกหงุดหงิดใช่ไหมว่าใส่มาทำไมเปลืองอืม
ลองกินเนี่ย
เออ
เพราะตอนแรกมองว่าแตงกวามันกลิ่นแรงนะ
เออเอออ่าได้เดี๋ยวลองดู หมูนุ่มไหมแต่กล้องกินตะกี้
นุ่มๆคล้ายๆขนาดเขาคงหมักมาในล็อตเดียวกันนะ
อืม อืม
แต่เวลามันมีกลิ่นเปื้อนๆตะไคร้ในหมูอย่างเงี้ยเฮ้ยกินแล้วมันดูแบบมันสดชื่นดีอ่ะ
ใช่คือกินเข้าไปคำแรกคือได้กลิ่นตะไคร้เลย
อืม
แล้วก็ไม่เค็มมากพูดถึงอาหารเขาแทบจะทุกจานทุกเมนูเหมือนกินเล่นได้เลยเนอะ
อืม
คือรสมันไม่ได้แบบแรงอะใช้คำว่ารสแรงได้ไหมรสมันไม่ได้สตรองทั้งกลิ่นทั้งรสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นรสกลางๆที่แบบจะกินกับข้าวก็ดีจะกินเล่นก็ได้ไม่มีปัญหาอืม
ใช่ รสนวลนัวละมุนละมุน
อืมอืม ค่ะ
745
ค่ะ
745
ค่ะค่ะเจ็ดเจ็ดค่าบาดเจ็บ745แต่อ่านไม่ออกเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเป็นอะไรอ่ะเห็นไหม
อืม
เออเดี๋ยวก้อยขอถ่ายรูปบ้าง ตรงนี้จะเป็นแม่น้ำเจ้าพระยานะตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะเดินไปอันนี้เขาเรียกว่าซอยตลาดน้อย เออ
จากสุขุมวิทวาร์ปมาตลาดน้อย
ใช่ เพราะว่าถ้าเราอยากจะ ได้ความฟินหรือความชิลอ่ะเราก็ต้องมาละแวกตลาดน้อยเลยเนี่ย
อันนี้ Google แนะนำทางมาฮะ ฮะ
น่าจะใช่ก็เห็นเขาเดินกันก็น่าจะไปได้แหละ
ทำไมมันแนะนำมาแต่ละทางนี่แบบ
มันไปได้ไปเถอะเขาเดินกันเยอะแยะก็ว่าตากล้องน่าจะคุ้นๆแล้วเนี่ยมาถึงจุดนี้แล้วจำได้ป่ะที่เคยพามา เนี่ยอันนี้คือศาลเจ้าซือกงเหรอ
อ๋อ
เคยมาอยู่ร้านหนึ่งชื่อร้านฮงเซียงกงเป็นคาเฟ่ริมแม่น้ำแต่วันนี้เราจะไปอีกที่หนึ่งเขาใช้ชื่อว่าวานิสเฮาส์เขาเพิ่งเปิด มีเรื่องจะต้องไปช้อปปิ้งเยอะเลย <laughs> อันนี้เอามานำเสนอก่อนดูดิน่ารักเห็นไหม
คืออะไรอ่ะ
มันคือยาหม่อง แต่อันนี้จะเป็นแบบโซนเยาวราชส่วนอันนี้ก็จะเป็นโซน วัดพระแก้วค่ะ จะว่าไปแล้วอ่ะคือนานๆเรามาเที่ยวอะไรอย่างนี้ทีนึงการใช้ชีวิตอยู่ในย่านอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างใช้เงินอยู่ในจุดหนึ่งนะ
อืมขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้อง อันไหนส้มจี๊ดคะ อันนี้นะคะอันนั้นดอกไม้อ่ะให้ตากล้องกินส้มจี๊ด พี่ก้อยจะกินน้ำดอกไม้ของก้อยมันชื่อ
ขอบคุณครับ
Flower Fresh Tea แต่ของตากล้องจะเป็น Black Sweet Sour แต่ว่ามันเป็นชาดำแล้วก็ใส่ส้มจี๊ดเข้าไป
อืม อืมอืมสดชื่นนะ
ของก้อยจะเป็นชาคล้ายๆอูหลงอะแล้วมี
อืม
หรือเปล่าไม่แน่ใจหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะไม่เป็นไรช่างมัน
เนื้อบางๆอ่ะไม่ได้เข้มข้นมาก
โหสดชื่นอ่ะลองกินดูดิ
รสชา
สลับกัน อันนี้จะมีความเปรี้ยวเขาบอก
อันนี้รสจะเยอะกว่า
อันนี้อร่อยเนอะแต่มันมีความหอมเลยนะหอมส้มจี๊ดมากเลยนะคล้ายๆกับเรากินส้มจี๊ดแช่อิ่มอ่ะ
นี่รสจะบางๆกว่า
คล้ายๆประมาณนั้นอ่ะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามเราสองคนจนมาถึงตรงนี้ มีหลายเสียงเข้ามาวิดีโอนี้น่าจะเป็นวิดีโอที่10กว่าแล้วล่ะ เราเจอทั้งคอมเมนต์เข้ามาแล้วก็เจอคนตามที่เราแบบเราเดินมาเนี่ยว่าหลายคนยังถามอยู่ว่ามันแตกต่างกันยังไง
ฟู้ดดี้เกิร์ลกับกินกับก้อยต่างกันยังไง
Foodie Girl กับกินกับก้อยอ่ะต่างกันตรงที่ Foodie Girl เนี่ยก้อยอ่ะเขาสื่อสารเนี่ยกับคนดูอ่ะเขาเรียกว่าสื่อสารทางตรงแต่กินกับก้อยเนี่ยเราอยากให้มันเป็นการสื่อสารทางอ้อม
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยเหมือนเรากำลังสื่อสารทางตรงกับคนดู
อืม
กินกับก้อยไอ้ Foodie Girl เนี่ยเอาเริ่มงงแล้ว Foodie Girl เนี่ยจะเห็นว่าก้อยเนี่ย 90% เนี่ยจะสื่อสารกับคนดูทั้งหมดจะมีเลี้ยว
ค่ะ
10% เนี่ยมาพูดคุยกับตากล้องบ้างจะพูดคุยเรื่องอื่นบ้างเรื่องคนซึ่งน้อยมากเรื่องคนเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยแต่สลับกันพอเรามาอยู่ช่องกินกับก้อยเนี่ยจะเห็น
อืม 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 อืม
ว่าเราสื่อสารทางอ้อม
ค่ะ
เราจะสื่อสารกับคนดูตรงๆแบบเนี้ยแค่ประมาณ 10% แล้วปล่อยให้คนดูจินตนาการเองว่าอะไรเกิดขึ้นบ้างรสชาติเป็นยังไงสถานที่คืออะไรอาหารเนี่ยมีลักษณะยังไงผ่านการ conversation ผ่านการพูดคุยของเรา
อืม เขาเรียกว่าการสนทนาช่องกินกับก้อยจะเป็นการสนทนา
ใช่ เราตั้งใจอยากให้คนดูปะติดปะต่อเรื่องราวเองโดยที่ไม่ต้องให้เราชักนำ
อืม
ชี้นำไปทางใดทางหนึ่งตอนนี้น่าจะเป็น EP ที่10กว่าแล้วเนี่ยน่าจะพอแยกออกแล้วล่ะ
ค่ะ แต่อย่างกินกับก้อยเนี่ยพี่ก้อยต้องพูดเลยว่าอยากให้ทุกคนน่ะรู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะเป็นเพื่อนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมานั่งกินข้าวด้วยกัน
จะเห็นว่าวิดีโอมันเวลากินเนี่ยมันจะมีความยาวระดับหนึ่งคือจริงๆตอนนี้เราทำมา EP ที่10กว่าเนี่ยมันก็เป็นเหมือนเรายังเหมือนเริ่มตั้งไข่ในช่องเนี้ย
อืม ใช
เป็นเหมือน่งานทดลองว่าถ้าเกิดเราใช้เวลาทำคลิปเนี่ยเท่ากับคนคนหนึ่งเนี่ยเพราะปกติเวลาเราไปเจอผู้ติดตามอ่ะเราถามว่าดูเราตอนไหนเหรอ10คนเนี่ย8คนเนี่ยจะตอบว่าดูเราตอนกินข้าว
อืม อื
เราก็เลยพยายามทำวิดีโออ่ะให้มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะให้มันเป็นเวลาจริงกับตอนที่เขากินข้าวอ่ะ
มใช่ อา
ดูวิดีโอเสร็จเนี่ยก็คือหมายความว่ากินข้าวเสร็จพร้อมกัน
ใช่
เราคนดูร้านนี้บรรยากาศดีนะคนดูคงเข้าใจแล้วล่ะ
ค่ะเออ
พูดถึงร้านนี้ด้วย <laughs> ร้านนี้บรรยากาศดีนะเพียงแต่ร้อนไปนิดนึงนะเอาใหม่ร้านเนี้ยบรรยากาศเก๋ดีนะ
ค่ะ เออ อืม
<laughs> เอาใหม่เก๋เก๋ดีไม่ให้บรรยากาศดีเพียงแต่มันอาจจะอบอ้าวไปสักนิดนึงเพราะมันเป็นร้าน
อืม
open air
เออมาช่วงหน้าหนาวน่าจะ work เนาะ
ใช่ใช่
เออแล้วก็มีของกระจุกกระจิกอะค่ะที่ให้เราจะได้หยิบจับแล้วก็ช็อปปิงกลับบ้านได้เนาะก็ค่อนข้างแบบเป็น สเกล Open Air เล็กๆที่น่ารักเออ
ไปดีกว่าไหมเดี๋ยวคลิปจะยาวไปกว่านี้คนยิ่งบ่นๆเดี๋ยวว่าคลิปยาว
<chuckles> ได้ค่ะ เออก็ยังไงอยากให้รู้สึกกับเราอะเหมือนเราเป็นเพื่อนหรือเราเป็นครอบครัวนะคะมานั่งกินข้าวด้วยกันในวิดีโอ ของช่องกินกับก้อยนะคะก็ถ้าพูดขัดหูผิดหูหรือผิดพลาดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะแต่ด้วยเจตนาดีทั้งหมดทั้งมวลเพราะว่าอยากให้ทุกคนดูแล้วเกิดความรู้สึกดีๆเกิดพลังบวกในการที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเติม
ออกมาใช้ชีวิต
ออกมาใช้ชีวิตและเติมพลังให้เต็มเพื่อที่จะต้องลุยงานต่อไปเพราะเราก็เคยอยู่จุดนั้นมาก่อน
อา อาๆ อาๆแล้วก็ในเทปต่อๆไปเนี่ยเดี๋ยวจะพยายามใส่เบื้องหลัง
ใช่ไหม
Foodie Girl อะ
ค่ะ
มีเรื่องหลายเรื่องเลยที่อยากเล่าให้ฟังที่มันไม่ได้ถูกออกไปในเทปของ
ค่ะ
Foodie Girl อะเยอะมากอะก็คือเรียกว่าถ่ายมา100เนี่ยที่เห็นใน
ค่ะ
Foodie Girl อะแค่ประมาณ20%เท่านั้นแหละ
ถ้าอยากรู้ก็กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันนะคะแล้วก็ถ้าใครที่รอน้องไอเดียอยู่ใกล้ปิดเทอมแล้วหรือคลิปนี้อาจจะออกไปช่วงน้องไอเดียปิดเทอมแล้วก็คงจะได้เห็นหน้ากันบ้างนะคะเพราะว่าน้องต้องตั้งใจเรียนจริงๆค่ะก็คลิปนี้พี่ก้อยก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาถึงตรงนี้ขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสเราได้นำเสนอร้านเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้แล้วก็นำเสนอความเป็นตัวตนของเราด้วยนะ
อืม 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 อืม
งั้นเราไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ
ไปไหม